สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่อง White Lamp นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ตามแพลตฟอร์มด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีข่าวสารต่างๆนะคะ ที่หลากหลายกันไปนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยพี่ไม่ได้ไป wrap up ให้นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้เพื่อเป็นผลประโยชน์ของน้องเองนะคะ your benefit เนาะค่ะ ก็พี่ชื่อพี่ไผ่นะคะ เผื่อน้องแวะมาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคลิปที่พัฒนาความรู้นะคะ ทางด้านไตเทียมนะคะ แล้วก็จะมีความรู้เกี่ยวข้องกับการย้ายประเทศบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้น้องก็ลองไปไล่ดูได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจุดเด่นของ White Lamp เนี่ยก็คือจะคอย empowerment ให้น้องๆพยาบาลนะคะ ได้ฝึก skill ภาษามาตั้งนานแล้วนะคะ ก่อนที่ไตเทียมเนี่ยจะมีสอบภาษาอังกฤษด้วยซ้ำนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ ก็มีถึง 3 สถาบันด้วยกันนะคะ ที่มาเปิดแบบรับภาษาอังกฤษนะคะ ก็ยังมีธรรมศาสตร์เนาะ รังสิต แล้วก็ภูมิพลนะคะ ซึ่งรังสิตเนี่ยมาแล้ว ธรรมศาสตร์ก็เพิ่งผ่านไปใช่ไหมคะ แล้วก็ภูมิพลเนี่ยก็มาช่วงต้นปี ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็เตรียมตัวไว้เลยนะคะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ White Lamp เนี่ยก็จะจัดแคมเปญนะ เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษนะ น้องก็ลองติดตามได้นะคะ ก็คล้ายๆกับที่ติวมูลนิธินี้เหมือนกันนะคะ ที่จะถึงนี้นะสำหรับน้องๆที่สนใจเนี่ยยังทันนะคะ คือเหตุผลน่ะที่ต้องรับค่ะแบบ fix จำนวนคนก่อนนะคะ เพราะว่าพี่อยากจะให้น้องมีส่วนร่วมในคลาส Q&A อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อน้องมีคำถามอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นคลิปบันทึก ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่ทันในจำนวนที่นั่งสดเนี่ย คือน้องอาจจะต้องรอจนเพื่อนน่ะเรียนจบนะ หรือต้องรอคลิปบันทึกนะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นไฟล์ตัวอย่างนะคะ ที่ทางแอดมินทำไว้ให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็รับไปฟรีๆเลยนะคะ ประมาณนี้ก็คือไม่ต้องซื้อแยกใดๆนะคะ แต่ว่าจะมีแนบไว้ให้ในกลุ่มปิดนะ ประมาณนี้ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นราคา 1590 นะ เพราะว่าไฟล์จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ภาพด้านหลังนี้คือแอดมินพี่เป็นคนวาดเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีในเล่ม3เนี่ยก็จะเห็นลายเส้นเนาะ แล้วก็เห็นแบบว่าภาพต่างๆนะคะ ที่พี่วาดประกอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็พูดถึงหนังสือเนาะค่ะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่ตัวที่พี่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ Hybrid 1 นะ ก็เป็นเล่มที่ส่วนใหญ่เนี่ยใช้อ่านสอบนะ ถ้าน้องอ่านจบเนี่ยน้องก็ทำคะแนนได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็ Hybrid 2 นะ ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการลงหน้างานมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ใครที่จะไปฝึกงานนะคะ หรือว่าจะไปแบบทบทวนความรู้เนาะ จบไตเทียมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้เล่ม2นี้ได้นะคะ รวมทั้งการไปสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ ประมาณนี้ก็นำไปทบทวนได้นะคะ แล้วก็ส่วนในเล่มที่3เนี่ย คือ ทั้งเล่ม2เล่ม3อะคือพี่คิดว่าจะทำให้น้องอะที่ไม่อยู่ไตเทียม กับไม่ได้อยู่ critical อะค่ะได้เปรียบมากขึ้นนะน้องลองไปพิจารณานะคะแล้วก็คิดว่าเซต1990เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่หั่นไว้สำหรับคนที่เขาอะยังไม่มีทุนทรัพย์จริงๆนะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นผลประโยชน์ของน้องเองอะจริงๆแล้วเนี่ยพี่แนะนำค่ะทั้ง3เล่มเลยนะเพราะว่าข้อสอบปัจจุบันเนี่ยมันออกถึงแล้วนะคะในบางสถาบัน นะโดยเฉพาะของรังสิตนะคะประมาณนี้ของรังสิตเนี่ยคือเขาจะมี part ของไตเทียมนะคะอันนี้พี่ขอพูดถึง part ของไตเทียมก่อนนะคะประมาณนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ไม่อยากจะใช้คำว่าง่ายหรือยากนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี meaning ในเรื่องนี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาเท่าที่ได้ยินมาแล้วกันนะก็คือจะ มี ประมาณ2ปีก่อนแล้วกันเนาะประมาณปี2ปีก่อนนะคะ น้องๆส่วนใหญ่ที่ไปลงสนามรังสิตเนี่ย จะบอกว่าทำได้นะคะแต่ว่าของครั้งล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมานะคะก็บอกว่ามันมีความยากมากขึ้นนะคะแล้วก็มีการลงลึกในเรื่องของ PD มากขึ้น ก็เป็นในเรื่องของการ estimate น้ำยานะคะว่ามีอาการแบบติดเชื้อเนาะให้การพยาบาลอย่างไรนะคะแล้วก็รวมทั้ง KT อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ย ข้อสอบอะพี่คิดว่าเกือบทุกๆสถาบันนะคะคือ1จะไม่ค่อยออกแบบเดิมๆนะคะ2คือเขาก็ต้องอยากได้คนที่มีคุณภาพแล้วก็เข้าใจไตเทียมจริงๆเข้าไปเรียนถูกไหมคะประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาเป็นเอกชนหรือว่าอะไรเราจะง่ายไม่ใช่นะคือเขายิ่งต้องคัดประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำค่ะน้องอ่านได้เลยนะคะทั้ง3เล่มนี้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นเล่มที่น้องรู้จักกันเนี่ยน้องลองไปพิจารณาดูเอาเองนะคะประมาณนี้แล้วก็ทุกอย่างอะมันมีที่มาที่ไปอยู่แล้วนะคะไม่งั้นพี่คงไม่เขียนหนังสือมานะคะแล้วก็มีน้องสอบถามเหมือนกันว่าทำไมไม่ค่อยเห็นรีวิวนะคะจริงๆพี่ทำไว้เยอะมากนะคะเพียงแค่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่เอาเวลาไปทำผลงานนะคะเพื่อรองรับ ค่ะความต้องการอันหลากหลายของน้องๆนั่นเองนะคะประมาณนี้นั่นเองค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมีน้องที่สอบติดจนเขาทำงานแล้วก็มีค่ะน้อง <chuckles> จริงๆนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือพี่เปิดใจแล้วกันนะคือวันที่ประกาศผลน่ะพี่จะไม่ค่อยอยากจะ congratulation นะคนที่เขาสอบผ่านข้อเขียนเท่าไหร่เพราะว่าคือมันไงต้องมีคนทั้งเสียใจแล้วก็ไม่ได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แต่ว่าคือพี่เชื่อว่าทุกคนมีความมุทิตาอุเบกขาอยู่แล้วนะแต่ว่าพี่ไม่อยากจะยังไงอะคือพี่เห็นใจในทุกฝ่ายอะไรประมาณนี้แล้วกันพี่เลยทิ้งช่วงประมาณนี้สัก 2-3 วันอะไรเงี้ยสังเกตได้นะคะแล้วก็ จะมาประกาศจริงๆจังๆเนี่ยคือตอนที่น้องได้เป็นตัวจริงเลย อันนั้นเนี่ยคือกลุ่มที่เขาผิดหวังเนี่ยคือส่วนใหญ่อะเขา move on ละน้องนึกออกไหมเออเขาทำใจได้ละแต่ว่าถ้าวันที่ประกาศข้อเขียนน่ะเออมันยังมีความหวังอยู่อะค่ะสำหรับทุกคนนะประมาณนี้นั่นเองค่ะก็ มันเป็นแนวคิดอะนะคะประมาณนี้แต่ว่าพี่คิดว่าทุกคนน่ะก็จะมีสถาบันที่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะไม่ว่าที่ไหนก็ตามเมื่อน้องพร้อมนะคะ คือส่วนของรังสิตนะสรุปแล้วเนี่ยน้องเตรียมตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะไม่ว่าน้องจะมีแนวข้อสอบหรือใครพูดมาว่าง่ายนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะคะ complex มากขึ้นนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไปเตรียมมานะเตรียมมาในแบบ TOEIC เลยนะคะประมาณนี้นั่นเองค่ะค่ะ ไม่ทราบก่อนหน้านี้ยังไม่มีข้อเขียนนะคะค่ะแต่ว่าพี่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทบทวนความรู้อย่างละเอียดนะคะแล้วก็อยากจะให้เรา push hard นะประมาณนี้เพราะว่าพี่เห็นในข้อมูลหลังบ้านละกันนะกลุ่มที่เขาไม่ได้เตรียมตัวมากเท่าไหร่เนี่ย น้องนึกออกไหมว่ามันต้องใช้การปรับตัว พอสมควรนะคะ ประมาณนี้อย่างเมื่อวานพี่สอนคลาสแนะแนวไปอ่ะพี่บอกน้องว่ามันต้องใช้เวลาปรับตัวมันไม่ใช่หมายความว่าน้องไม่เก่งนะทีนี้เนี่ยการปรับตัวของแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะใช้วิธีการอะไรบางคนก็คืออยู่กับที่นะแล้วก็ตีตราว่าไตเทียมยากนะคือคำว่ายากของแต่ละคนเนี่ยคือพี่มองว่ามันคือความคุ้นเคย นะทีนี้เนี่ยน้องก็ต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะสมมุตินะถ้าพี่สตาร์ทอ่านตอนนี้น้อง สำหรับการลงสนามปีหน้า อันนี้พี่พูดจริงๆเลยนะเว้นแต่ว่าน้องมี basic skill นะของ critical ของ ER นะของไตมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะมีแบบ ความรวดเร็วเกิดขึ้นได้นะคะประมาณนี้ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะแล้วก็พี่น่าจะมา brief สั้นๆประมาณนี้นะคะก็สรุปว่ารังสิตเนี่ยข้อสอบยากขึ้นนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไปเตรียมมาด้วยนะคะประมาณนี้นั่นเองค่ะ ของติวมูลนิธินะคะก็ยังว่างอยู่นะคะในปัจจุบันนะคะแล้วก็พี่คิดว่ามันน่าจะใกล้เต็มตอนที่ธรรมศาสตร์ประกาศผลนะคะเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยคือเขารอผลตรงนั้นนะคะประมาณนี้ก็ถ้าเต็มแล้วเนี่ยคือ ทางทีมงานนะคะก็อาจจะต้อง generate อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะ interfere กันสำหรับที่นั่งสดค่ะประมาณนี้เพราะว่าข้อดีของการนั่งสดอะน้องมันจะได้สอบถามนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือพี่มี special track ด้วยสำหรับการติวสัมภาษณ์นะอันนี้คือไม่ได้เคยทำเลยเนาะว่าเพราะอะไรพี่ถึงมาติวได้นะคะคือพี่เคยไปเรียนนะทางด้านบุคลิกภาพโดยตรงนะตอนที่ไป สอบสายการบินนะคะ แล้วก็พี่เป็นหนึ่งใน candidate ค่ะที่ผ่าน final ของ Japan Airlines นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าพี่ไม่ได้ไปต่อว่าพี่ตกตรวจร่างกายนะ ถ้าใครเคยติดตามของ TikTok อ่ะจะรู้ว่ามันมีภาวะของ affirmation นะ มีสภาวะจิตใจของพี่ด้วยนะคะ ประมาณนี้ในตอนนั้นนะ แต่พี่คิดว่าทุกอย่างมันเป็น destiny ถ้าสมมติว่าตอนนั้นพี่ได้บินน่ะ พี่อาจจะไม่ได้มาติดไตเทียมเพราะว่าไทม์ไลน์พี่หายไปนะ หรืออาจจะไม่ได้กลับมาเป็นพยาบาลก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ นั่นแหละค่ะ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมพี่ถึงได้ฝึก skill การตอบคำถามเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นคือการสอบสัมภาษณ์อะน้อง พี่บอกเลยนะ มันไม่ได้มีอยู่ในหลักสูตร ค่ะ ไม่มีหลักสูตร 4 ปีเราเลยนะคะวิชาจิตวิทยาจิตเวชก็ตามไม่มีนะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยมั่นใจนะว่าพี่สามารถถ่ายทอดให้น้องได้อย่างแน่นอน แล้วก็ตั้งแต่พี่สอนมาเนี่ย ทุกคนจะว้าวมากค่ะว่า เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่มันอย่างนี้ด้วยเหรอพี่ อันนี้พี่พูดจริงๆนะคะ พี่ได้ยินแบบอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆว่ารู้งี้คือมาลงตั้งแต่รอบก่อนค่ะ หรือหนูดีใจมากที่หนูได้มาลง ไม่งั้นเนี่ยหนูคงไปพลาดนะประมาณนี้ แล้วก็พี่อยากจะบอกว่าส่วนใหญ่คนที่ตกสัมภาษณ์ จะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตกเพราะอะไร ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลเดียวด้วยว่าเพราะว่าไม่ได้อยู่ไตเทียมไม่ใช่นะคะ ค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ โดยเฉพาะ interview ของรังสิตนะ อันนี้พี่บอกตรงเลยนะคะ ว่าต้องเตรียมนะ ค่ะ ประมาณนี้ทั้งเนื้อหาแล้วก็สัมภาษณ์นะในส่วนของรังสิตพี่บอกไว้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยดูจังหวะเวลาตอนนั้น แล้วก็ส่วนใหญ่ในตอนนี้คือพี่จะรับเฉพาะน้องที่ซื้อไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็อย่างรอบล่าสุดเนี่ยเริ่ม สอนไม่หมดละค่ะสำหรับคนที่เพิ่งมา walk in ค่ะ อันนี้คือพี่พูดจริงๆ เพราะว่า 1คือเพื่อนจองไปหมดแล้วนะคะ 2คือพี่จะไม่เอามาให้มัน interfere กับคุณภาพของการสอนเด็ดขาด แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือสอน1ชั่วโมงขึ้นไป1ชั่วโมงนิดๆค่ะ ไม่ค่อยมีใครสอนน้อยกว่านี้ เพราะว่าเนื้อหามันจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราได้มาเจอกันแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้ก็คิดว่าน้องๆทุกคนที่เคยเจอคลาส1ต่อ1อ่ะจะเข้าใจว่ามันคืออะไร ฉะนั้นเนี่ยน้องเอาความรู้ที่เราเคยคุยกันนะคะไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็น้องจะมั่นใจในแบบของตัวน้องนะ แล้วก็ไปเตรียมเนื้อหาในส่วนของวิชาการให้ดีๆนะคะ ถ้าใครมี3เล่มนี้ก็ไปอ่านซะนะคะ แล้วก็คิดว่าเดือนธันวาคมจะ activate กลุ่มให้นะคะสำหรับคนที่มีเล่ม2เล่ม3นะคะ เพราะว่ามันมี Access Way ท้ายเล่มนะคะ ก็ไปดูกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากในเล่มบ้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆในเซตเนี้ยพี่อยากจะให้ทุกคนเผื่อเวลาไปเลย6เดือนนะไม่งั้นเนี่ยน้องจะแบบเหมือนได้แค่ปริมาณนะพี่อยากจะให้เราทุ่มเทกับการอ่านนิดนึงนะแต่ว่ายกเว้นแต่ว่าเขามีพื้นฐานมาแล้วนะคะประมาณนี้อย่างน้องบางคนเนี่ยอ่านแค่เล่มหนึ่งก็ติดละวิถีไปละค่ะแล้วกับเล่มโจทย์นะอันนี้คือตามที่น้องบอกนะคือน้องอ่านของพี่ค่ะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลาสต่างๆนะคะ <laughs> ประมาณนี้ตามที่น้องเลือกสรรได้เลยนะคะค่ะก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะมาเจอกันในคลาสตรงนี้นะคะแล้วก็แอดมินทำไฟล์ต่างๆรอน้องๆแล้วนะคะจะได้ support ในเรื่องนี้เนาะเพื่อไปถึงฝั่งฝันนะคะประมาณนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ